ครับร้าน Rollothailand นะครับวันนี้เราจะมารีวิวปืน SNOW WOLF M24 นะครับก่อนส่งลูกค้าพอดีลูกค้า คุณประภาวินพรมชัยนะครับให้ลูกค้าให้ตั้ง scope ให้เลยจริงๆแล้วมันก็ตั้งได้ไหมตั้งได้แต่พอเราไปติดใหม่มันก็จะไม่ตรงอยู่ดีเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีติดตั้งตรงนี้เลยตั้ง scope ยังไงนะครับการติดตั้ง scope ตั้งยังไงลูกค้าสั่งมามีลูกเหล็กลูกแก้วนะตัวนี้เป็น SNOW WOLF M24 รุ่นอัปเกรดนะครับความแรงอยู่ที่ 550-600 ฟุตต่อวินาทีนะครับแต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีตั้ง scope ติดตั้งยังไงประกอบปืนยังไงไปด้วยดีกว่าง่ายๆเวลาลูกค้าซื้อสไนไปเนี่ยที่ร้านก็จะแถมเป้าตั้งศูนย์เล็งให้อย่างละใบนะครับหรือจะขอเพิ่มก็ได้นะ อันดับแรกเราแกะกล่องมาเลย กล่องก็จะมีตัวปืน M24 อุ้ย SNOW WOLF M24 ก็จะมี ชุดยิงชุดลำกล้องพร้อมชุดลั่นไกนะครับ แล้วก็มี scope ตัวนี้สำคัญเลย scope บางคนนี่ซื้อไปยังตั้งไม่เป็นเดี๋ยวเราจะสอนวิธีตั้ง ให้สมบูรณ์แบบเลยนะครับให้ครบเลย scope ก็จะมีฝาปิดด้วยนะ กันฝุ่น แล้วก็จะมีขาทราย ชุดนี้คือในเซตนี้คือพร้อมยิงเลยนะครับก็จะแถมลูกให้100 นัด อันนี้เป็นขาจับ scope ลูก100 นัด แล้วก็สายสะพาย แล้วก็โครงปืน แล้วก็ loader ง่าย เซตนี้พร้อมยิงเลยชุดเนี้ยในกล่องเนี้ยพร้อมใช้งานเลย นี่ M24 SNOW WOLF แล้วก็จะในกล่องก็จะมีพวก loader ประแจหกเหลี่ยม น็อตสำหรับขันแล้วก็อะแดปเตอร์สำหรับติดพวก silencer อะไรพวกนี้ สามารถถอดตรงนี้ออกได้เพื่อจะติดอุปกรณ์เสริมพวก silencer อะไรพวกนี้ โอเค แต่วันนี้เราจะเน้น การติดตั้ง scope ให้นะครับ ในตัวปืนอันดับแรกเราก็ต้อง ใส่ขาทรายไปก่อน ถ้าขาทรายก็คือเราจะตั้ง ปืนให้ตรงก่อนอันดับแรกการแกะกล่องปืนออกมานะต้องใส่ขาทรายไปก่อนเลย เดี๋ยวจะทำไปช้าๆนะครับจะได้ ลูกค้าที่ซื้อไปจะได้แบบ จะได้ทำไปได้ด้วยพร้อมกันเลย อันดับแรกแล้วก็ ติดตั้งขาซ้ายก่อนนะรุ่นนี้มันจะค่อนข้าง ลำบากนะขาซ้ายปึ๊บ นี่ก็คือในตัวเนี่ยเขาจะมีเดือยออกมาอยู่แล้ว เดือยคือสามารถขันเข้าตรงนี้ได้เลยแต่ตัวนี้มันมีมาอยู่แล้วนะครับเราต้องแกะเดือยตัวนี้ออก นะ การแกะเดือยก็ขันน็อตตรงนี้ออกมาให้มันสุดปึ๊บ แล้วก็ดัน นี่ดันขึ้นมา เพื่อจะให้มันน็อตมันอ้าออกนะ ปึ๊บ อาจจะมีอุปกรณ์เสริมไปนะนิดนึงไขควงหรือว่าอะไรก็ได้ กุญแจรถนะ นี่ปึ๊บ ให้มันอ้าออกเพื่อจะเอา ตัว เดือยตัวนี้ออกน็อตตัวนี้ออกเพราะน็อตตัวนี้ปกติมันก็ขันอยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้มันมีอยู่แล้วเราก็ต้องเอาออก ไขควงแบนก็ได้ถ้ามีปึ๊บ เห็นไหมต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะที่สำคัญ เสร็จปึ๊บขาซ้าย ไปด้านหน้าโอเคแล้วก็ มันจะมีเนี่ยจะมีเดือยอยู่2อันล็อก สำหรับรูสองข้างเนี่ยเห็นไหม เราก็เอามาใส่เลย ติดตั้งง่ายๆนะครับ ดันมาให้มันสุดก่อนนะถ้าดันมาสุดปุ๊บมันจะได้อ้าได้กว้างขึ้น ปึ๊บ เสร็จปุ๊บก็ขันเข้าไปเลยครับ ขันให้ตึงตึงเสร็จปุ๊บมันก็จะ ตัวเดือยมันก็จะไปล้าง ตัวน็อตตัวนั้นนะให้มันตึงแล้วมันก็จะไม่หลุด เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนี่ ขันแน่นๆเลยครับแต่ผมจะขันคร่าวๆไว้ก่อนนี่แค่เทสรีวิวให้ดู ส่วนน็อตที่เขาแถมมานี่สำคัญนะบางท่านนี่ซื้อไปใส่ผิดนะ ก็คือมันจะมีอยู่2ตัวน็อตสังเกตดีๆเลย มันจะมีสกรูสั้นน็อตสั้นแล้วก็น็อตยาว น็อตยาวต้องอยู่ด้านหน้านะถ้าเอาน็อตยาวเอ้ยน็อตสั้นต้องอยู่ด้านหน้า น็อตยาวต้องอยู่ด้านหลังถ้าเอาน็อตยาวไปใส่ด้านหน้าเนี่ยมันจะไปโดนพวกลูกสูบมันจะพัง โอเคนะครับ เสร็จปุ๊บก็นำ ชุดลั่นไกมาใส่เลยพร้อมลำกล้องครับ ปึ๊บถอดแมกกาซีนออกครับ เนี่ยตัวนี้ hop up ก็คือสูงต่ำสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็หงายขึ้นมา ใส่น็อตตัวสั้นเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็ตัวยาวก็อยู่ด้านหลังนะ ขันแน่นไปเลยนะครับแต่ผมจะขันแบบ แค่ประกอบให้ดูเฉยๆคร่าวๆ เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้ก็พร้อมติดสโคปติดยังไงอ่ะมาดู ในกล่องปืนก็จะมีขาจับสโคปมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานตัวนี้เป็นรางจับ 20 มิลลิเมตรสำหรับ bb gun นะครับ ก็ใส่รางเข้ามา นี่ เลื่อนดูแบบให้มันกระชับอะครับมันจะเป็นล็อกของมันอยู่ นี่แล้วก็ใส่ให้มันกระชับด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ขันเข้าเลย แล้วก็ด้านหน้า นำสโคปเข้ามา <coughs> มาวัดดู ประมาณนี้ ไม่ได้ลงคลิปนานหลายวันเลยนะครับ ยังไงก็เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามช่องของผมมาด้วยนะ มีสินค้าใหม่เดี๋ยวผมอัปเดตลง ปึ๊บ น่าจะได้โอเคก็ประมาณนี้นะ ในกล่องก็จะมีประแจหกเหลี่ยมมาคนละเบอร์กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับขันสโคปโดยเฉพาะ ลูกค้าก็ถอดมาเลย ถอดออกสองฝั่งเลยนะง่ายดี ปึ๊บ เรียบร้อยก็นำสโคปเข้ามาวางเลยนะครับ เข้ามาวางเลย วางให้ได้ระยะก็คือวางต้องวางลักษณะอย่างนี้นะถ้าวางนี้ผิดนะอย่างนี้ก็ผิด อย่างนี้ก็ผิดต้องวางอยู่ในลักษณะก็คือ อีกฝั่งหนึ่งขึ้นตรงก็คือมันจะมีปุ่มปรับมาจะเปิดให้ดูเลย ทำไมต้องอยู่ในลักษณะอย่างนี้ นี่ สมมุติว่าเราขันมาเรียบร้อยแล้วนะสมมุติว่ายึดตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะสมมติก็คืออยู่ในลักษณะแบบนี้แล้ว ก็ปุ่มปรับมันก็จะมีแบบนี้นี่ ก็คือ up ถ้าเราหมุนมาทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็คือ up ก็คือขึ้น ถ้าหมุน ไปตามเข็มนาฬิกาก็คือ ลงก็คือปรับลง แล้วก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะ L ถ้าหมุนไปก็เป็น left ทางซ้าย ถ้าหมุนทวนมาก็จะเป็นขวานะครับ นี่ ส่วนเวลาเราติดไปแล้วเรายังไม่ต้องปรับอะไรนะ ถ้าเราติด scope ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนำเป้าที่ผมแถมไปให้นี่ ทดลองยิงดูเลย ทดลองยิงประมาณ 3-4 นัดนะครับ ดูกลุ่มกระสุนก็คือ ถ้านัดที่ 1 เข้าตรง 9 นัดที่ 2 ก็อยู่ในบริเวณ 9 เนี่ย อ๋อแสดงว่า เรายิงแม่นแล้วแต่ scope มันไม่ตรง แต่ถ้ายิงนัดหนึ่งเข้า 9 ฝั่งนี้นัดหนึ่งมาเข้า 10 นัดหนึ่งมาเข้า 8 ฝั่งนี้แสดงว่ามือเราเวลาเราลั่นไกเราแบบมือเราไม่แม่นเองอันนั้นน่ะ โอเคนะครับ เราต้องปรับเราต้องดูว่ากลุ่มกระสุนมันไปทางไหน ถ้ายิงมาตรง 9 9 9 ทั้ง 3 4 5 นัดเนี่ย มันก็มาแสดงว่ามันมาทางซ้ายแล้วก็ปรับทวนไปทางขวา ปรับ scope ครับ ลองหมุนไป1รอบ2รอบ แล้วก็ยิงอีก5นัดว่ามันคืนมาที่10หรือยังเนี่ยประมาณนี้การปรับมีอยู่แค่นี้เอง ถ้ามันยิงขึ้นไปปุ๊บมันขึ้นไป6 6ยิงไป6 6 5นัด ยิงไป5นัดนี่6 6 6หมดเลยอย่างเงี้ย แสดงว่ามันขึ้น ตรง up เนี่ย แสดงว่ามันขึ้นตรงนี้ เราก็ต้องปรับ ไปตามเข็มนาฬิกาปรับลงประมาณ1รอบ2รอบ แล้วก็ยิงดูอีกทีนึงว่ามันลงมาที่7หรือยัง ถ้ามันลงมา7แล้วก็ปรับไปอีกรอบนึงก็ลงมา8หรือยัง ปรับอีกรอบนึงลงมา9หรือยัง แล้วก็ลองปรับดูอีกรอบนึงลงมา10อ๋อแสดงว่าใช้ได้แล้วแค่นี้เองครับ การใช้งาน การปรับ scope เพราะเราตั้งให้ไม่ได้เพราะว่า ถ้าตั้งไปเสร็จปุ๊บผมแกะออกใช่ไหมลูกค้าเอาไปติดตั้งใหม่มันก็เหมือนเดิมเพราะบางทีวางไม่เหมือนกันเงี้ย โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ เข้าไปดูสินค้าที่เว็บไซต์ของเราได้ครับ เราจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ใต้วิดีโอนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามร้านของเราด้วยครับ สวัสดีครับ